Lucerne เมืองงามของ Switzerland ตั้งอยู่ตอนกลางของประเทศสวิส อากาศในเมือง Lucerne สะอาดสดชื่น ปอดเฮาก็จะได้พักผ่อนจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้สักพ่องละเจ้า ถือเป็นเมืองเก่าแก่อายุนักกว่าปันปี ได้เป็นสมาชิกของสหพันธรัฐสวิสมาตลอด ในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า Lucerne เป็นที่พักผ่อนของชนชั้นสูง ศิลปิน เชื้อพระวงศ์ในยุโรป โรงแรมต่างๆถูกสร้างขึ้นมาเพื่อไว้รองรับนักท่องเที่ยว นี่ก็จะเป็นโรงแรมแหมตี้นะเจ้าที่ติดริมแม่น้ำ จากฝั่งใต้กะเดียวข้าเจ้าจะปาแอวข้ามสะพานไปยังฝั่งเหนือด้านปู้นเจ้า ตรงนี้ก็จะเป็นโบสถ์ที่ข้าเจ้าบอกนะ และจะเห็นสะพานคาเปลตังหลังนะเจ้า สะพานไม้คาเปล โบสถ์ วิหารเจ้า วิวเมืองท่องเที่ยว Lucerne แล้วก็โรงแรมต่างๆที่อยู่ริมแม่น้ำ ดอกไม้งามๆ อาหารต่างๆของบ้านเปิ้นก็น่ากินเนาะเจ้า เตียวแอ่วแล้วก็ปออีดปออ่อนละเจ้า ลาก่อนสะพานไม้คาเปล โบสถ์วิหาร และเมือง Lucerne บ๊ายบาย โชคดีเจ้า